สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันที่1ของเดือนธันวาคมนะคะ เดือนสุดท้ายของปีแล้วจ้าเร็วมากปีนี้นะคะ วันนี้นะคะแม่ผึ้งจะพาเพื่อนๆมาชมต้นไม้นะคะ อีกหนึ่งชนิดนะคะ ที่ปลูกหลังจากปลูกต้นเงาะนะคะ ที่จริงปลูก วันต่อมาหลังจากปลูกต้นเงาะแค่วันเดียวนะคะ แต่แม่ผึ้งไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆชมนะคะ ก็ รอดูก่อนว่าเขาจะเป็นยังไงเนาะ ต้นนี้จะเป็นต้นมะยงชิดจ้าเพื่อนๆต้นมะยงชิดที่ลูกใหญ่ๆนะคะ ลูกจะออกคล้ายเหมือนมะปรางเนาะแต่เป็น ลูกใหญ่กว่ามะปรางนะคะ ก็คือต้นมะยงชิดนั่นเองจ้านี่นะคะ ก็ปลูกที่โกดังรับซื้อน้ำมันบ้านฝ้ายบุรีรัมย์จ้ะที่แม่ผึ้งทำงานอยู่นะคะ ก็ ลืมแล้วว่าปลูกเมื่อไหร่นะ ถ้าแม่ผึ้ง ลงคลิปปลูกต้นเงาะไป วันนั้นก็ต่อจากนั้น1วันนะคะ ก็ปลูกนะคะ ก็จะมีอยู่2ต้น ต้นนี้ก็ ใบเขาจะเกนะคะ ใบเขาเกเขาจะไม่เป็นอะไรนะ ถ้าใบ อ่อนนะคะ เขาจะเป็นเหมือน เป็นแผลใบแบบนี้ ที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่อะไรเนาะเพราะว่าแม่ผึ้งก่อไฟนะคะก่อไฟตรงนู้น เผาขยะแล้ว ลมเขาพัดควันมาโดนตรงนี้พอดีเลยเป็นเหมือน ไหม้ควันไฟนะคะ ก็คิดว่าแบบนั้นนะคงไม่มีอะไร นอกจากนี้ ต้นมะยงชิดจะมีอยู่2ต้นจ้ะ นี่นะคะ ต้นเนี้ยเขาไม่เป็นอะไรเลยนะ เพราะว่าเขาอยู่ไกล แต่ต้นนู้นน่ะ เขาอยู่ใกล้แล้วแม่ผึ้งก็เลยย้ายท่อไปนู่นย้ายท่อเผาขยะไปนู่นนะมุมเห็นไหมขาวๆตรงใกล้รั้วนะคะ แต่ต้นนี้เขาไม่เป็นอะไรนะคะ ต้นของเขานี่แข็งแรงนะคะ แข็งแรงมาก แข็งแรง ไม่มีใบเหี่ยวใบเฉาอะไรเลยนะคะ เพียงแต่ว่าเขายังไม่แตกยอดนะเนี่ย ต้นเนี้ยเขามาส่งแบบไหนก็เป็นแบบนั้นนะคะ ไม่มีใบเฉาไม่มีใบร่วง ไม่มีกิ่งแห้งนะคะ ต้นเขามาแบบนี้แบบนี้ ก็ปลูกมาก็เป็นแบบนี้เลยปกตินะคะ ไม่มีอะไรเนาะ ก็แม่ผึ้งก็จะพาเพื่อนๆมาอัปเดตต้นเงาะกันบ้างนะคะ ต้นเงาะจากที่เรา ปลูกไปเมื่อ ตอนที่แม่ผึ้งลงคลิปไปเนาะ ต้นเงาะต้นนี้นะคะ ก็ ใส่ปุ๋ยไปแล้วรอบนึงเขา ปลูกได้ประมาณเกินครึ่งเดือนแล้วแหละ ก็จะใส่ปุ๋ย ข้างนอก ฟางนะคะ ฟางจะเอามาห่อโคนต้นเขาเอาไว้เนาะ แม่ผึ้งจะใส่ปุ๋ยรอบๆข้างนอกนี่ ยังไม่กล้าใส่ข้างในเนาะเพราะว่าเขาต้นอ่อนอยู่เนาะเราเพิ่งปลูกใหม่นะคะ แต่ต้นเนี้ยจะสมบูรณ์ไม่เป็นอะไรเลยจ้า ปกตินะคะ แต่ต้นนี้นี่ แต่ต้นนี้นะคะ เขาใบร่วง ใบร่วงตรง ปลายกิ่งเขานะคะ เพราะว่าตอนที่แม่ผึ้งลงคลิปนั้นคือใบเขาจะอ่อนนะคะอ่อนเป็นสีเขียวอ่อนเลย ปลูกได้วันเดียวลมหนาวมาลมแรงมาก ใบเขาก็ร่วงนะคะ ร่วงแบบเยอะมากเลย แต่ใบแก่เขาจะแข็งแรงนะคะ ไม่เป็นอะไรนะคะ ต้นเขาปกติไม่มีอะไรนี่ ก็แตกยอดมาแล้วเพื่อนๆนี่ แตกยอดอ่อนแล้วนะคะ นี่ ไอ้ยา แม่ผึ้งก็ใส่ปุ๋ยเหมือนกันนะ ปุ๋ย นอกฟางนะคะ ก็แตกยอด อ่อนแล้วค่ะนี่สองกิ่งนะคะนี่ ส่วนข้างบนเขาจะ ใบร่วงแต่เขาไม่ได้แห้งนะคะเขาไม่ได้แห้งยอดเขาปกติจ้ะ นี่นะคะ ก็มีต้นไม้เพิ่มมาสองต้นคือต้นมะยงชิดนะคะ แต่ก็จะปลูกต่อไปเรื่อยๆจนถึงต้นจานนะก็ต้นจานอยู่มุมนู้นนะคะ ที่แม่ผึ้งให้เพื่อนๆชม ก็คลิปนี้แม่ผึ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ โอกาสหน้าแม่ผึ้งจะพามาชมใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ